Nissan X-Trail ปี 2025 คือรถ SUV ที่มีสไตล์และทรงพลัง ซึ่งผสานการใช้งานจริงเข้ากับความทันสมัย ทำให้เป็นตัวเลือกที่ลงตัวทั้งสำหรับครอบครัวและคนที่ชื่นชอบการผจญภัย รุ่นใหม่นี้พัฒนาขึ้นจากความมุ่งมั่นของ Nissan ในด้านนวัตกรรม มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ดีขึ้นและคุณสมบัติอัจฉริยะมากมาย เพื่อมอบความสะดวกสบายและความปลอดภัยตลอดการเดินทาง เริ่มจากภายนอก X-Trail ใหม่มาพร้อมกระจังหน้าแบบ V-Motion ไฟหน้า LED และรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เส้นสายบนตัวรถที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน กันชนใหม่และล้ออัลลอยลายสปอร์ตช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวรถ ขณะที่ราวหลังคาและสีตัวถังที่มีให้เลือกหลายแบบ ก็ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถแสดงความเป็นตัวเองได้อย่างชัดเจน ในด้านเครื่องยนต์ Nissan X-Trail ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรแบบ 3 สูบพร้อมเทคโนโลยีแรงอัดแปรผันให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมควบคู่กับความประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยไอเสียและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานโดยไม่ลดทอนกำลัง ห้องโดยสารของ X-Trail ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมด้วยวัสดุคุณภาพสูง ผิวสัมผัสนุ่มและการจัดวางที่เรียบหรูหน้าจอ Infotainment ตรงกลางรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางพร้อมกับแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลที่ชาร์จไร้สายพอร์ต USB และไฟตกแต่งภายในที่สร้างบรรยากาศผ่อนคลาย เบาะนั่งกว้างขวางและรองรับสรีระได้ดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ในบางรุ่น ขณะที่เบาะหลังสามารถเลื่อนและเอนหลังได้ และมีเบาะแถวที่ 3 ให้เลือกในบางรุ่น ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการโดยสารหรือการบรรทุกสัมภาระ พื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขวาง และสามารถพับเบาะเพื่อขยายได้มากขึ้น ด้านความปลอดภัย X-Trail ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมการตรวจจับคนเดินถนนและกล้องมองภาพรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวล เสียงรบกวนจากถนนลดลง และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ตอบสนองต่อสภาพพื้นผิวต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาดทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางลุยได้ดี การเชื่อมต่อก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่ง โดยผู้ใช้สามารถใช้แอป Nissan Connect ในการควบคุมการล็อกปลดล็อกสตาร์ทรถหรือดูสถานะรถได้จากระยะไกลซอฟต์แวร์ในระบบยังสามารถอัปเดตผ่านออนไลน์ได้อีกด้วย รุ่นย่อยของ X-Trail มีให้เลือกหลายระดับเริ่มจากรุ่นมาตรฐานที่เน้นความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมซันรูฟ หนังแท้และระบบเสียงพรีเมียมเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม ความประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดแข็ง โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่ใช้ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับมาเก็บ ลดการใช้เชื้อเพลิงในสภาพการจราจรติดขัด เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การใช้งานในชีวิตประจำวันก็ง่ายดาย มีจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX ช่องเก็บของหลากหลายและกว้างขวาง รวมถึงการเปิดประตูที่กว้างและสะดวกสำหรับเด็กหรือผู้สูงอายุ ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับทางไกล เช่นไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติพวงมาลัยและเบาะที่ให้ความร้อน เพิ่มความสะดวกในสภาพอากาศเย็น โดยรวมแล้ว Nissan X-Trail ปี 2025 เป็นรถ SUV ที่ลงตัวทั้งดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและการใช้งานจริงเหมาะกับทั้งครอบครัวคนรุ่นใหม่และผู้ที่มองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตประจำวันและการผจญภัยในวันหยุด ช่องของเรานำเสนอข้อมูลรถยนต์ล่าสุด รีวิวอย่างละเอียดและสคริปต์ Auto Trader สำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์หรูและรถใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆทุกสัปดาห์